แล้วถ้าเป็นผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงเกาหลีจะมีโอกาสเข้าเกาหลีได้ง่ายไหมคะคำตอบคือได้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะขอแค่แต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายของเกาหลีแล้วก็ยื่นวีซ่านะคะยื่นแล้วต้องผ่านนะคะและยิ่งสำคัญมากนะคะในยุคนี้มาดามบอกเลยว่าวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก เท่านั้นค่ะขึ้นอยู่กับนะคะว่าฝั่งภรรยาคนเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสามีคนไทยนะคะภรรยาคนเกาหลีเขาก็ต้องมีเอกสารหน้าที่การงานการเงินจ่ายภาษีรายได้นะคะเกณฑ์นะคะได้ตามมาตรฐานซึ่งทางสถานทูตเขากำหนดไว้แล้วนะคะว่าเอกสารในการยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก มีอะไรบ้างนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะได้หมดค่ะขอให้แต่งงานนะคะกับคนเกาหลีค่ะและคุณสมบัตินะคะก็ตามนะคะเงื่อนไขของวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก เลยชายไทยนะคะจะแต่งงานได้วีซ่า เอฟ หก นะคะกับภรรยาคนเกาหลีเนี่ยก็เหมือนนะคะกับผู้หญิงไทยแต่งงานมีสามีคนเกาหลีเลยค่ะกฎเดียวกันเลยค่ะไม่แยกแบ่งนะคะว่าถ้าเป็นผู้ชายไทยเนี่ยมันจะต้องขออะไรมากกว่าไหมอ่าเหมือนกันทุกประการเลยนะคะขอแค่เกณฑ์คุณสมบัติผ่านเกณฑ์ก็คือมีโอกาสวีซ่าผ่านค่ะอ่ะมีอะไรบ้างนะคะภาษีรายได้ถึงเกณฑ์นะคะฝ่ายฝั่งคนไทยเนี่ยสามีนะคะคนไทยแต่งงานกับภรรยาเกาหลีก็ต้องได้นะคะภาษาหรือก็ต้องมีใบโทปิกนะคะอ่ะใครอยากจดทะเบียนสมรสนะคะอยากยื่นวีซ่านะคะวีซ่ามีหลากหลายแพ็กเกจเลยอ่ะใครสนใจอันไหนก็ทักมาสอบถามที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามก่อนได้